ผู้ที่สั่งด้วยอำนาจจะได้การเชื่อฟังเพราะความกลัว ผู้ที่สั่งด้วยใจจะได้ความภักดีจากความเต็มใจ หนึ่ง จงเข้าใจหัวใจเขาก่อนจะสั่งหัวใจเขา ทุกคนมีแรงขับเคลื่อนลึกๆในใจ เช่น ความกลัว ความหวัง ความต้องการ กุยกูจื่อจึงกล่าวว่า เมื่อรู้ว่าเขาต้องการอะไร จึงจะควบคุมเขาได้ สอง ใช้คำพูดเป็นยา ไม่ใช่ดาบ อย่าใช้คำพูดเพื่อบังคับ แต่ใช้เพื่อปลุกแรงจูงใจในตัวเขาเอง เพียงเปลี่ยนคำพูดจาก เจ้าต้องทำสิ่งนี้ให้ได้ เป็น ถ้าทำสำเร็จ เจ้าจะเป็นผู้เดียวที่สร้างมันได้ ให้เขารู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้เลือก สาม แสร้งอ่อนเพื่อเปิดใจ คนมักปิดใจเมื่อรู้สึกว่าถูกควบคุม จงลดตัวลงแสร้งอ่อนน้อม เพื่อทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ถูกควบคุม เมื่อเขาเปิดใจ จิตใจจะไร้แรงต้าน สี่ ทำให้อยากทำแทนที่จะต้องทำ มนุษย์ต่อต้านการถูกสั่ง แต่พร้อมลุกขึ้นทำสิ่งที่ตนเองเชื่อ ศิลปะคือการเปลี่ยนคำสั่งให้เป็นแรงบันดาลใจ เปลี่ยนหน้าที่ให้เป็นความภาคภูมิใจ เมื่อเขาเชื่อว่านั่นคือทางของเขาเอง เขาจะทำเต็มกำลังโดยไม่ต้องถูกผลักดัน ห้า ให้เล็กน้อยแต่ทำให้รู้สึกว่าได้มาก ผู้ที่ให้น้ำหยดหนึ่งแต่ทำให้ตนได้ทะเล คือผู้ครองใจคน หก ครองใจแต่ไม่ครอบงำ อย่าพยายามครอบงำทุกอย่าง จงให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีอิสระ ความจงรักภักดีที่แท้จริง เกิดจากการเลือกไม่ใช่ถูกบังคับ อันจิตใจคนเหมือนน้ำ หากพยายามจับมันจะไหลหนี หากเข้าใจจะสามารถกำหนดทิศทางการไหลของน้ำได้ ผู้ที่ควบคุมคนด้วยใจ จะไม่ต้องใช้กำลัง เพราะหัวใจที่ภักดีจะทำให้ทุกการกระทำเป็นไปตามทางของเขาเอง